มะระครับมะระขี้นก มะระขี้นกหวานเป็นลมขมเป็นยานะครับ ก็ สรรพคุณเขาก็ดีอยู่นะครับมะระขี้นกเนาะนะครับ แกงก็อร่อยนะครับแกงก็อร่อย สำหรับคนที่ยอดชอบขมเนาะนะครับ ยอดนี่ก็ลวกจิ้มนะครับ พริกปลาร้าดีๆเนาะ อร่อยอยู่นะครับ กำลังขึ้นค้างนะครับกำลังขึ้นค้าง ก็เริ่มติดลูกแล้วเนาะนะครับ ยอดสวยๆนะครับ จะเป็นมะระนะครับมะระขี้นกนะครับ ปลูกไว้ให้ขึ้นรั้วขึ้นค้างนะครับแล้วก็จะมี หลายๆอย่างเนาะนะครับอาจจะขึ้นแข่งกันนะครับ ตอนนี้ก็มะระนำร่องไปแล้วนะครับเนาะ อย่างใบยะนางนะครับใบยะนางก็กำลังขึ้นนะครับ ทางด้านในโน้นจะเป็นใบยะนางนะครับ ก็เอาให้มัน ขึ้นอยู่รวมๆกันนี่แหละเนาะนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นบวบนะครับ อีกหน่อยบวบก็จะขึ้น คลุมทุกอย่างนะครับ ด้านล่างโน้นก็จะยังมีฟักทองอีกนะครับจะขึ้นตามมาอีกติดๆนะครับ